ลุงพลมีเรื่องที่สนใจนะครับก็คือเรื่องการที่พยานกลับคำให้การ กับพยานที่พูดความจริง โชคดีคดีนี้นะครับพ่อแบมเนี่ยแกพูดความจริงแกยืนยันว่าเห็นลุงพล นะครับใกล้บริเวณที่พบศพ เพราะฉะนั้นลุงพลก็เลยติดคุกครับ นะก็ถือว่าพ่อแบมนี้เป็นพยานที่ดีมากครับเป็นพลเมืองดีที่พูดความจริงจึงทำให้ลุงพลติดคุก นะต้องจริงๆสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยต้องมีโล่ให้กับพ่อแบมนะ ที่กล้าพูดความจริง ตามรายงานข่าวบอกว่าพ่อแบมโดนข่มขู่ นะโดนจะทำร้ายร่างกายจากลุงพลไม่รู้จริงเท็จยังไงที่เขาให้สัมภาษณ์ นะกับคำให้การก็อาจจะโดนทำร้ายร่างกายโดนอะไรต่างนะครับ นะโดยให้กลับคำให้การจาก ที่เห็นในเวลาเกิดเหตุเป็น นะไปเห็นในเวลาอื่นนะครับ แต่ปรากฏว่าอะไรฮะ นะครับพ่อแบมแกไม่ยอมทำตามครับ นะไม่ยอมทำตามก็เลยทำให้ลุงพลติดคุกเพราะนั้นก็ เนี่ยคดีอาญาเนี่ย ประจักษ์พยานหรือพยานแวดล้อมต่างๆเนี่ยมันสำคัญมากถ้าโดนเงินซื้อโดนข่มขู่กลับคำให้การ มันก็ไม่สามารถจะเอาผิดใครได้เพราะนั้นก็ งานนี้เนี่ยพ่อแบมเนี่ยควรได้รับโล่ นะครับแต่ว่าหลังจากนี้ก็จะระวังจะโดนเก็บนะฮะ เพราะว่าไม่แน่นะอาจจะมีคนมาจ้างฆ่าหรือเปล่าเราไม่รู้ เพราะนั้น ถ้าให้ผมแนะนำนะผมอยากจะให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเอาพ่อแบมนะเข้าโครงการคุ้มครองพยาน เพราะว่าเดี๋ยวเดินทางไปไหนมาไหนอาจจะโดนยิงโดนอะไรหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นห่วงพ่อแบม นะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติควรทำโล่ให้นะเพราะสามารถเอาลุงพลติดคุกได้ นะครับอันนี้ก็เรียนให้ พี่น้องประชาชนได้ทราบว่า พยานเนี่ยสำคัญมาก นะพยานอีกปากนางพอพานอันนี้กลับคำให้การเราไม่รู้ว่ากลับคำให้การเพราะความจำเสื่อมหรือเปล่าเบิกความหลังจากเกิดเหตุ2 ปีตอนแรกจำได้ตอนนี้กลายเป็นจำไม่ได้ไป ดังนั้นนางพอพานเนี่ยนะครับก็คือการเบิกความเท็จ นะครับซึ่งแม่น้องชมพู่โจทก์ร่วมหรืออัยการหรือตำรวจก็มีสิทธิ์ไปแจ้งความดำเนินคดีข้อหาเบิกความเท็จได้เพราะอะไรให้การไม่ตรงกับในชั้นสอบสวน นะครับยังโชคดียังมีพ่อแบมอยู่เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องยก นะ ยกความดีความชอบให้พ่อแบมเพราะนั้นพยานนี่สำคัญมากครับ ในคดีลุงพลเนี่ยครับ เนี่ยเรื่องพยานหลักฐานนี่สำคัญนะครับ เรื่องต่อมาก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับคำพูดของลุงพล ที่ให้การกับตำรวจแล้วมันไม่น่าเชื่อถือไม่สมเหตุสมผล นะศาลก็เลยมองว่าเป็นลักษณะของการโกหกหรือพูดจาไม่น่าเชื่อถือ ทุกคนสามารถตอบคำถามได้เวลาเกิดเหตุ นะตอนน้องชมพู่หายตัวไปทุกคนตอบคำถามได้หมดเหลือลุงพลคนเดียวตอบคำถามไม่ได้และไม่แน่ชัดศาลก็เลยมองว่าลุงพลน่าจะโกหก นะก็เลยมีพิรุธ ลุงพลก็เลยแพ้คดี นะครับลุงพลมีโทรศัพท์เครื่องเดียวแต่ลุงพลบอกว่าอะไรเมียโทรมาหาลุงพลว่าน้องชมพู่หายทั้งที่บ้านลุงพลนั้นมีโทรศัพท์อยู่เครื่องเดียว ศาลก็มองว่าลุงพลกับป้าแตนโกหกอีกครับ เพราะว่าโทรศัพท์เครื่องเดียวจะโทรหากันได้ไงครับต้องติดต่อน้องไนท์ครับเชื่อมกระแสจิตจุกรู ต้องติดต่อน้องไนท์เชื่อมกระแสจิตเพราะนั้นเนี่ย ไอ้ความที่ศาลเชื่อว่าลุงพลโกหกเนี่ยมันทำให้คำพูดหรือข้อต่อสู้ ของลุงพลเลยไม่น่าเชื่อถือก็เลยแพ้คดีเพราะฉะนั้นการต่อสู้คดีนะพูดไปตามความจริงครับ ของผมเนี่ย ผมเป็นจำเลยคดีหมิ่นประมาท ใครฟ้องผมก็พูดความจริงไปแพ้ชนะก็ช่างมันไปเราพูดตามความจริงดีกว่า ทำผิดก็รับสารภาพ ก็จบไปก็แค่นั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรนะก็จบกันไปถ้าเราทำผิด นะครับมันไม่เห็นมีอะไรที่หนักหนาเลยทำผิดก็รับสารภาพ นะครับก็แค่นั้นนะครับ นะไม่มีอะไรที่ต้องไป มีปัญหาอะไรครับอันไหนเราทำผิดเราก็รับสารภาพอันไหนเราไม่ได้ทำผิดก็สู้คดี นะครับเราต้องมีสำนึกถ้าเราไม่มีสำนึกเราสู้ไปเรื่อยอย่างคดีลุงพลเนี่ยได้ข่าวมาเมื่อสักครู่นี้แหล่งข่าวแจ้งว่าทนายของแม่น้องชมพู่เตรียมยื่นอุทธรณ์ให้ประหารชีวิตลุงพล จากเดินข้อหาประมาท เขาก็จะอุทธรณ์ว่าฆ่าคนตายโดยเจตนาประหารชีวิตคือ ทางทนายแม่น้องชมพู่เขาก็จะอุทธรณ์ให้ประหารชีวิตลุงพลให้ได้ นะครับถ้าประหารชีวิตเรียบร้อยแล้วเนี่ย FC ก็จะคิดถึงกันแย่เลย นะครับเพราะนั้นก็อย่าประมาทนะครับ อย่าประมาทนะครับลุงพลอย่าประมาทนะครับเพราะมีโอกาสที่จะโดนประหารชีวิตได้เพราะเขาก็จะขอเพิ่มโทษนะครับ ส่วนป้าแตน ศาลยกฟ้องก็อย่าเพิ่งดีใจ แม่น้องชมพู่ก็จะอุทธรณ์ต่อว่ามีความผิด เพราะฉะนั้น นะไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ นะไม่มีอะไรแน่นอนนี่ฝากไว้นะครับนอกจากนี้ความเห็นแย้งของอธิบดี และหัวหน้าศาลน่ะ ถามว่ามีประโยชน์มีประโยชน์แต่ก็ไม่ใช่ว่าศาลอุทธรณ์จะกลับคำตัดสินนะครับ อย่าไปฟังอะไรมากคนที่ติดคุกเนี่ยคือลุงพลไม่ใช่ทนาย เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ถ้าลุงพลทำผิดจริงก็ยอมรับสารภาพไม่ต้องอุทธรณ์ฎีกาแต่ถ้าคิดว่าไม่ได้ทำผิดก็สู้ไปแต่คนที่ติดคุกคือลุงพลจำเลยไม่ใช่ทนาย ทนายอาจจะบอกว่าสู้อย่างนั้นสู้อย่างนี้ชนะแน่ มีความเห็นแย้งอธิบดีแล้วสบายเราชนะ นะไม่จริงครับ คดีที่มีความเห็นแย้งเยอะแยะมากมายองค์คณะผู้พิพากษา เขาไม่เชื่ออธิบดีก็ได้ เพราะการตัดสินคดีของศาลนั้นต้องเป็นไปโดยสุจริตแล้วก็เป็นไปโดยอิสระเพราะนั้นอย่าไปหลงเชื่อมาก นะ อย่าไปสนใจคนติดคุกคือจำเลยไม่ใช่ทนาย ผมเคยบอกแล้วหลายคดีคดีสมรักคำสิงห์กองเชียร์สู้เลยสู้เลยเด็กมันยั่วเลยหลวมตัวไปหน่อยสู้เลยเด็กมันแม็กเมย์ แต่สุดท้ายติดคุกคือใครฮะสมรัก มันไม่ใช่กองเชียร์ไม่ใช่ทนาย ก็ฝากไว้ คดีแตงโมครับ ในปอกับในเบิร์ดเนี่ยผมเคยคุยผมยังบอกว่าทำผิดจริงก็รับสารภาพเขาก็รับสารภาพก็จบไปแล้วเรียบร้อย ประมาทเป็นเหตุให้แตงโมตกเรือตายก็จบไปแล้วรอการลงโทษจบ เอาเวลาไปทำมาหากินหาแดกดีกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามีคดีความอย่าไปหลงเชื่อ อย่าไปหลงเชื่อทนายอย่าไปหลงเชื่อทนายกองเชียร์อะไรต่างๆเพราะเวลาติดคุกคือเราเองครับ เราต้องเข้าไปอยู่ในคุก ลุงพลป้าแตนก็ต่อสู้ว่าน้องชมพู่ตายเพราะว่าหมาปลาส้มพาไปตาย ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมทนายเขาสู้แบบนั้นเขาบอกว่าคนที่ฆ่าน้องชมพู่เนี่ยคือปลาส้ม นะคือหมามันก็นั่งฟังอยู่เมื่อวานนี้บอกว่าเอาตัดสินมาแล้วทำไมมาโทษกูล่ะ ศาลก็บอกว่าลุงพลเป็นคนพาไปตายแต่ทนายลุงพลบอกไม่ใช่ ปลาส้ม หมาเป็นคนพาน้องชมพู่ไปตายเอาทนายลุงพลทำไมไปพูดอย่างนั้นล่ะครับจุกรูนะไปโทษหมาทำไมไม่อ้างหมาเป็นพยานนะครับ อ้างปลาส้มเป็นพยานเลยว่าเป็นคนพา น้องชมพู่ไปตายจริงหรือไม่นี่คือการสู้คดีของทนายความลุงพลนะ ผมว่ายังไงไงอยู่นะครับ นะ เป็นไปได้ไหมหมาจะพาน้องชมพู่ไปตายก็เท่ากับหมาที่เป็นฆาตกรหรือไม่อย่างไรก็ติดตามกันต่อไปครับ นะครับแต่ติดต่อนะครับทุกอย่างเป็นไปตามพยานหลักฐานทุกอย่างเป็นไปตามกรรมกรรมใดใครก่อคนนั้นก็ต้องรับกรรม นะ ถ้าลุงพลไม่ได้ทำผิดลุงพลก็ชนะคดีแต่ถ้าลุงพลทำผิดก็ติดคุกครับ แต่ต่อไปเนี่ยแม่น้องชมพู่เขาก็จะอุทธรณ์เพื่อที่จะให้ประหารชีวิตลุงพล ให้ตายตกไปตามกันนะครับส่วนใครจะผิดจะถูกผมไม่รู้ นะลุงพลก็ต้องยก อะไรต่างๆเหมือนเดิมนะครับข้อต่อสู้จะไปยกข้อต่อสู้ใหม่ไม่ได้นะ หลักของการอุทธรณ์ฎีกาก็ต้องใช้หลักฐานเดิมทุกอย่างเดิมหมด ก็ดูต่อไปครับส่วนพยานคนไหนเบิกความเท็จก็ฝากแม่น้องชมพู่ไปแจ้งความจับด้วยเอาเข้าคุกนะฮะพวกที่เบิกความเท็จทั้งหลาย เอาละครับได้เวลาพอสมควรแล้วเดี๋ยวประมาณสัก นะใกล้ๆบ่ายโมงนะครับผมจะออกรายการนะครับวิเคราะห์คดี น้องชมพู่หลังศาลตัดสิน ช่องโมโน29ช่วยกันไปดูหน่อยและแสดงความคิดเห็นด้วยโมโน นะครับก็สบายๆครับความจริงก็คือความจริงพูดกี่ครั้งก็ต้องเหมือนกัน แต่ลุงพลแกบอกว่าความจริงพูดหลายๆครั้งไม่ต้องเหมือนกันละครับเรื่องเดียวกันพูด10 ครั้งก็เป็น10 อย่างได้ก็เป็นความคิดของลุงพลนะครับ นะอันนี้ผมก็พูดตามที่ปรากฏข่าวนะ ลุงพลเมื่อวานนี้ก้มหน้าก้มตาเลยนะ บางคนก็บอกเป็นการก้มหน้ายอมรับกรรมหรือเปล่าเราไม่รู้นะครับแกก้มหน้าแกอาจจะเสกคาถาอะไรอยู่หรือจะอาจจะให้พญานาคช่วยหรือเปล่าก็เราไม่รู้ว่ากันไปนะ ก็ยินดีกับแม่น้องชมพู่เสียใจกับลุงพลด้วยที่แพ้คดีก็ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามพยานหลักฐานนะครับผมก็ไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุใครฆ่าไม่ฆ่าผมไม่ทราบ ใครมีปัญหาข้อกฎหมายคดีความก็ปรึกษาหารือไม่เสียสตางค์นะโทรศัพท์ไปสอบถามได้ที่สำนักงานนะครับมีเบอร์โทรมีอะไรนะครับ ทั้งเบอร์สำนักงานเบอร์โทรอะไรนะครับนะมีคดีความมีปัญหาข้อพิพาทผิดสัญญาถูกโกงถูกหลอกนะปัญหาที่ดินมรดกอะไรต่างๆนะก็สามารถสอบถามได้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ จุกรู